วันนี้ก็กลับมาอยู่กันใน Primal Carnage Extinction นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นเจ้า acrocanthosaurus ไดโนเสาร์กินเนื้อนักล่าขนาดใหญ่ และนี่คือหน้าตาของมันนะ หน้าตาค่อนข้างดูดีมากนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาเดิมๆในเกมนะ skin ก็สวยมาก มันจะ สังเกตไหมเสียงร้อง Acro ในเกมนี้จะเหมือนกับเกม The Isle เป็นเพราะว่าผู้พัฒนา The Isle เนี่ยเขาเคยทำงานให้กับเกมนี้นะครับ และก็ต่อมานะครับ skin อันนี้นำเสนอมาก Rare Albino Royal Acro นะ นี่ หน้าตาคุ้นๆไหมเหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ เหมือนจำทำเป็นจำไม่ได้อะ มันคือ skin ที่อ้างอิงจาก Giganotosaurus ใน Jurassic World นะครับ แต่ว่าลวดลายน่าจะไม่ค่อยเหมือน skin นี้มาพร้อมกับ mutation นะครับ เปลี่ยนหน้าตาด้วย แต่ว่าไม่สามารถปรับแต่งสีได้อีกนะ ส่วนหัวและหลังนี่แบบเหมือนในหนังมากเลยอะ หน้าตาก็เหมือนมากนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ ตัวนี้ผมของตกแต่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็จะมีท่าเขย่าตัว อันนี้ก็เป็นเขาไม่ใส่แล้วกัน อันนี้ mutation เรามีกลายพันธุ์1อันแต่ว่าไม่สามารถใช้ได้ฮะ เรากลายพันธุ์อยู่แล้ว ความสามารถของแอโครครับ ถ้าคลิกซ้ายเป็นถ้ากินเหยื่อได้จะเพิ่มเลือด แล้วก็คลิกขวาครับจะเป็นท่ากระทืบเท้าลงพื้นนะ แล้วก็เสียงร้องกด F อันนี้จะเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนในทีมนะครับ ในส่วนของเลือดตัวนี้มีเลือดอยู่ที่ 3,000 stamina ครับ 256 นะ มีเกราะที่หางนะฮะ แล้วก็จุดอ่อนที่หัว ลำตัวก็รับ damage ปกตินะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ ว้าสวยมากๆนะครับ หน้าตาอย่างเท่เลย อันนี้ก็เป็นการเดินนะ ผมรู้สึกได้ว่าตัวมันเบาแล้วก็เดินไวกว่า ทีเร็กซ์ และสไปโน รู้สึกจะคล่องตัวกว่า Control เป็นการก้มนะครับ สามารถก้มกัด Space Bar ก็จะเป็นการเงยหน้าขึ้นกัดด้านบนนะครับ แบบพวกอยู่บนตู้คอนเทนเนอร์ คลิกซ้ายก็เป็นการกัดนะฮะ คลิกขวาเป็นท่ากระทืบ แล้วก็กดร้องนะฮะ เห็นไหม เสียงร้องแทบจะเป็นอันเดียวกันกับ The Isle Acro เลย การวิ่งก็ค่อนข้างไวนะฮะ ประมาณนี้สำหรับ acrocanthosaurus ใน skin ของ Giganotosaurus ผมจะเรียก Giganotosaurus แล้วกัน เอาเลยครับเจ้ากิก้าของเรามาแล้ว มาเจอกันหน่อยสิพวกมนุษย์ พวกแกอยู่ไหน ฝั่งนู้นเต็มเลยฮะ ไป มาแล้ว กาจะกินเจ้า กระทืบ กระเด็น โอ้ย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 เจ็บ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  มีคนไล่ยิงมีคนไล่ยิง กินอาหารแป๊บ แอคโครรู้สึกจะตัวบางมาก เอ๊ะ นี่กินเข้าไปเลย กวนคนกินอาหาร ไม่ดีนะแบบนี้ เติมเลือดเติมเลือด โอเค ไหนอีก อยู่บนเรือกันเหรอนั่นไงฝั่งนู้นฮะ ต้องอ้อมลงไป โหลงไม่ได้โคตรเซ็ง ผมอ้อมดีกว่าอ้อมทางนี้ ปลอดภัยกว่า ลอง มาแล้ว มัม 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 เหยียบตายคนหนึ่ง เข้ามาฮะ กินอาหาร กินอาหารเร็วเดี๋ยวตาย โอเคเพิ่มเลือด ไม่กัดตายก็เหยียบตายอ่ะสักทาง อาศัยการมั่ว คน โดนกิน กระทืบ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  ไม่ได้โอ้ตายสองเลยเหรอโดนเหยียบเมื่อกี้ ไม่โดนนะ กระทืบ กระเด็นไป เอาไปง่ำ กระทืบ ตาย กลับไปกินอาหาร สักครู่ เจ็บมาก มีสไปโนมาอีกตัวแจมจะได้มีเพื่อนต่อสู้ช่วย เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด เมื่อกี้มีแอคโครตัวเดียว มันดักหนาเหลือเกิน ไปฮะ คนอยู่นี่นี่ไง แกเอาตายก่อน เราจะเข้าไปฮะ ร้อง งำ ไม่โดนคนนี้ ไม่โดนไม่โดนคนนี้ เรื่อยๆเรื่อยๆ น่าจะไม่รอดเราอะ โอ้โหคนเยอะมากอะไม่น่าพุ่งเข้ามาเลย มีคนแย่งไปแล้วอะงั้นก็เดี๋ยวสลับมาเล่นเป็นไดโลนะฮะ ไดโลก็เฟี้ยวได้ เปลี่ยนคนอื่นเล่นบ้าง ไดโลมันจะบ้วนน้ำลายได้ฮะ น้ำลายเป็นพิษ บ้วนเข้าไปตาบอดด้วยตาบอดด้วยเป็นพิษด้วย อยู่ๆก็มีแต่น้ำลายโดนน้ำลายเข้าไป จิตใจก็เริ่มอ่อนล้ามันลายหายไป ถุย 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 ถุยอ้าวเดี๋ยว <laughs> ตาย ถุยไปถุยมาตาย อ้าวจบเกมแล้วเหรอ ไดโนเสาร์เป็นฝ่ายชนะนะครับ จบเกม เอาละครับมาด่านยกพลขึ้นเครื่อง เราจะยึดตรงนี้ให้ได้บ้วนเข้าไปฮะ บ้วนเข้าไป บ้วนเข้าไปเหมือนสายเวทเหมือนสายเวท ร้อง regen stamina บ้วน <laughs> บ้วนเข้าไปฮะ บ้วนบ้วนบ้วน <laughs> มีเท่าไหร่บ้วนให้หมด อยู่ๆก็มีแต่น้ำลาย จิตใจก็เลยอ่อนเอ้ยโดนจับช่วยด้วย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  มีคนช่วย สวยงาม กินอาหารได้ไหมเนี่ยอยากกินอาหารจังเลย กินอาหารเข้าไป รีเลือด ตอนนี้เหมือนจะยังไม่มีตัวโตครับ เริ่มเกมนะ late game ถึงจะมี บ้วนเอาใครยิงเข้ามาวะเมื่อกี้ บ้วน บ้วนถุยขากถุย รี stamina ขากถุย ขากถุย <laughs> โอ้ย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  ขากถุย ขากถุยมีคนติด bug ขากถุย ขากถุยแล้วไป ขากถุยแล้วไป วู้ กินอาหารกินอาหาร โอ้โหมีคนยิงแล้วมีคนยิงแล้ว กิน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 มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา เตรียมขากถุยเตรียมขากถุย ขากถุย โดนขากถุยเอื้อ ตัวโตได้ยังเนี่ยตัวโต อยากเล่นตัวโตแล้ว ตัวโตยังไม่สามารถเล่นได้ฮะตอนนี้ ต้องเล่นขากถุยไปก่อน บุ๋งบุ๋งเลยอะเสียงพิษบุ๋งบุ๋งเลยอะ เอาไปกัดกัดกัดตาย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  บ้วนน้ำลายเข้าไป โดนโดนโดนใครไม่รู้ บ้วนเข้าไป ใครมันยิงเมื่อกี้โอ้โหตรงนี้นี่เอง รี stamina บ้วน บ้วนโอ้ยโอ้ยโดนไฟฟ้า ตายเลย พวกมันอยู่ไหน มนุษย์พวกนี้ ถุย โดนไหมน่าจะโดน <laughs> ถุย ถุยลงไปถุยลงไป ถุย <laughs> ถุยมั่วๆถุย กัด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 ตายตายตายถอยถอยถอย ถุยและถอยถุยและถอย หลบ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 แบบดิจิตอลปุ๊บโอ้โหมีคนตรงนี้ กินอาหารแป๊บหนึ่ง มา late game นะครับตอนนี้เราสามารถเล่นเป็นแอคโครได้แล้ว มันจะมาขึ้นเครื่องนะฮะก่อนอื่นมันต้องไปจุดที่2ก่อนนะ ผมก็จะอ้อม มาทางนี้ อ้าวตรงนี้ยังไม่เปิดชิบหายแล้ว ผมอยู่ข้างนอกคนเดียวอ่ะเนี่ย โอเคเข้าไป เข้ามาเข้ามาเข้ามานี่ไง โดนแดกเข้าไปหนึ่งคน โอเค เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด มาอีกไหมมาอีกไหม มาอีกไหมแก รอมันออกมา รอออกมานี่ไง ไปฮะ ข้าจะกินเจ้า กระทืบกระเด็น มา กิน เข้าไป โอเค ลองเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด เพิ่มเลือด น่าจะไม่รอด วนมาเจอคนพอดีแล้วสไปโนยืนทำอะไรวะเนี่ย ยืนนิ่งทำไมอ่ะ บ้าอะไร ยืนที่เขาฆ่าเฉย อย่าให้มันได้ขึ้นเครื่อง คอนเซปต์ของเราคืออย่าให้มันได้ขึ้นเครื่อง มันมาทางนี้ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ให้คนมาเยอะๆ โอเค ต่อไปฮะ มาทางนี้งำ งำ โอเคมีคนจับโดนจับลงพื้น ตรงนี้รอดักรอดัก รอดักเลย จะไม่มีใครสามารถเข้าตรงนี้ได้ รอดักรอดัก มาไหมมาไหม มีคนวิ่งมา เฮ้ยงำ <laughs> โดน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  ลองบัฟลองบัฟ โอเคบัฟเพื่อนบัฟเพื่อนบัฟเพื่อน อย่าให้มันได้ขึ้นเครื่องฮะ มีใครมาอีกไหม มีคนโยนระเบิด คนนี้หลอนเราหลอนเราไม่กล้าเข้ามา <laughs> โดนนกจับ22 วิ ไม่ได้วะโคเซ็ง อีก13 วิเราจะล่าใครได้หรือเปล่า เฮ้ยมีคนจะเข้าไปมีคนจะเข้าไป ตายแล้วมั้ง อีก3 วินาที ติดตัวติด <laughs> โอเค ชนะ ป้องกันได้อะ โอเค มาเล่นกันในทีมเดธแมทบ้างนะฮะ ด่านนี้ก็เป็นด่านหิมะ เข้ากับสีตัวเราเลย ตอนนี้คนก็กำลังทยอยเข้ามานะครับ เราก็เดินหาเหยื่อ เอาหวัดดีคาโน่ สีขาวเหมือนกันเลย คาโน่หลังค่อม <laughs> แล้วใส่ปลอกคอคริสต์มาส ผมเจอคนแล้ว ข้างบนนี่ไง โดนชน ตกลงมา ตรงนี้ เจ้า ไม่ฆ่ากินซะดีๆ น่าจะตายก่อนเรียบร้อย โดนตัวเล็กตัวน้อยฆ่า นั่นไงเจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วหนึ่ง อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น มา ไอ้เจ้ามนุษย์ เราไปไม่ได้อะโคตรเซ็งเลยมันตกมันตก นี่ไง แก เรียบร้อย โดนเหยียบนะเมื่อกี้ ไม่ได้โดนเรากินนะ อ๋อมนุษย์ชอบอยู่บริเวณนี้เหรอ แล้วมีอาหารไหมบริเวณนี้ อยากเติมเลือด ผมเจอมนุษย์ละ มันลงมามันลงมานี่ไง เหยียบ <laughs> วิ่งมาโดนตีนเมื่อกี้อะ ไม่ได้ตั้งใจนะกะจะวิ่งมารอดักมัน วิ่งมาโดนตีนพอดี ไหนว่ามนุษย์ เจ้าพวกมนุษย์ขี้เหม็น จะกินให้หมดเลย นั่นไง นั่นไงหนึ่งคน จัดการมันเลย มันไม่ยอมลงมายังไง <laughs> โดนชนหลังหัก ต้องให้เพื่อนเราจัดการนะพวกที่มันอยู่ด้านบนแบบเนี้ย เราแค่ไปบัฟให้เพื่อน ไปเลยลูกๆรีเลือดรีเลือด เอาไป แงหน้ากัด กัด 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 กัดไม่ถึงอะ <laughs> แต่เรา พยายาม ตาย20 วิสุดท้ายนะครับมาดูว่าผมจะฆ่าใครได้หรือเปล่า อยู่ไหนหมดว่าไอ้พวกมนุษย์ขี้เหม็น โอ้เหลือ10 วิไม่น่าทัน ไม่น่าจะฆ่าใครได้ มันอยู่นี่ มัม <laughs> ได้เฉย โอ้โห โคตรหา โอเค จบเกมครับเราชนะ มาเราไปซ่ากันต่อนะฮะในด่านป่าแห่งหนึ่ง มี เครื่องบินตก ไปอยู่กับทีเร็กซ์ดีกว่าตัวใหญ่ อยู่ด้วยกัน2ตัวน่าจะโอเค คอยบัฟให้กัน เหมือนทีเร็กซ์จะตาย ปั๊บ โอเค เข้ามา กัด ได้หนึ่งคำ ถอยมาก่อน โอเคกินได้ หลบมาทางฝั่งนี้นะ แถวนี้มีอาหารไหมหาอาหารแป๊บนี่ไง พอคิดถึงก็เจอเลย โคตรเยี่ยม รอเข้าไปบัฟเพื่อนใหม่ เหลือ6 นาทีนะ เหลือเฟือเหลือเฟือ ทีเร็กซ์เข้ามาแล้วไปจัดการพวกมัน กระทืบ ตาย มัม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  เฮ้ย มัมมัมไม่ได้ว่ะ กินอาหารตรงนี้แป๊บ กินดิ เอา โถย อาหารบั๊กนะตัวนี้ไม่รู้เป็นไร ชอบกินอาหารไม่ได้ จะพยายามไม่ตายนะเพราะว่ามัน รอคิวนานมากอ่ะกว่าจะได้เล่นตัวใหญ่ ตามสไปโนไป มันอยู่นั่นนะสไปโนอ้อมหลังเราก็อ้อมเหมือนกัน มา ร้อง จัดการเลย นั่นไง กระทืบ โดนไหมโดนไหมออกมาไหม <laughs> ในรูเหรอในรูเหรอ โอเค เดินไปกับสไปโน ยังดูเดือดเลือดพล่าน มันอยู่นั่นฮะ ตายไหม น่าจะตาย ด่านป่านี้เหมาะกับเราจริงๆอ่ะ มีคนยิงมีคนยิงตรงนี้ ใครมันยิงเมื่อกี้อ่ะ น่าจะโดนล่าไปแล้ว เราหาของกินดีกว่า หาของกินบ้าง โอเคมันยิงเรานะ รอให้มันตามมา โอ้นี่ไง เจ้าเหรอเจ้าเหรอ บ้าเอ้ยมันพลิ้วจังวะ กระเด็นกระเด็นกระเด็น ยังตายโอเค ผมก็เกือบตายอะ ไอ้ดีเล่นเก่งนะ หาอาหารแป๊บ จะตุยเอา เหลือ3 นาทีอะอาหารข้างหน้า เช็ดใครมันยิงวะ อ๋อเราลื่นตก เจ็บเอง ชิบหายละ ไม่ พวกมันอยู่ไหนมนุษย์ ฝั่งนี้ ถุยนี่ไงข้างๆเลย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  ตายไหมตายไหมถุย <laughs> ตาย ไหนอีกไหนอีก บัฟตัวเอง ถุย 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 <laughs> โอ้ย ถุยจนตุย โอเคจบเกมครับ ไดโนเสาร์ชนะไป อยู่ไหนกัน มนุษย์อยู่ไหนกันข้างในเต็มเลย ต่อไปโดนตบฮะโดนตบ ตัวนี้ไม่สามารถมุดได้ ต่อไปไล่กัดไล่กัด ไม่ได้วะ กระทืบตาย โอเคเราก็ตายเหมือนกัน ไอ้นี่มันมุดว่ะเมื่อกี้ เหลือ2 นาที มา เราต้องเอาให้คุ้ม2 นาทีนี้ ต้องไม่ตาย ไป บัฟให้เพื่อนบัฟให้เพื่อน ก็ไปจัดการมันเลย เข้าไปอะงำ มัม โอเคได้อยู่ได้อยู่ ไอ้นี่ต่อกระทืบ เหยียบ ไอ้นี่ต่อ โดนโดนโดน กินให้หนำกินให้หนำ เลือดเพิ่มเลือดเพิ่ม ไหนคนอยู่ไหน นี่ไงนี่ไง เรียบร้อย มีอีกไหมคนเนี่ย เหมือนว่าจะมีอาหารแถวนี้นี่ไง แจ่มเลย มับเขาให้ โอเค ไปล่ามนุษย์ต่อ เหลือ1 นาทีนะ คนตรงนี้ <laughs> ปลิว ปั๊บ ยังไม่ได้ ปั๊บยังแดงอยู่ โอเคโดนกินเข้าไป คนอยู่ไหนหมด หายไปไหนหมดฝั่งนู้นนั่นไงเจอละ เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาโอ้โห เข้าไป จัดการมันเลย อีก30 วินาที เข้าไปฮะ <laughs> เรียบร้อยสไปโดก็เข้ามามั่วเหมือนกัน อ่ะ น่าจะจบเกม19 วิ เอาตัวพ่นพิษมาแล้วกัน เรียบร้อยจบเกมนะครับ แต้มเรา85นะ ต่อ87เขานำ2แต้มเขาชนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าแอคโครหรือว่าเจ้ากิก้านะ วันนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Super Thanks วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
Somehow we'll never change. Tonight was our prime time. Sing it louder, sing it louder.